แกงส้มผักบุ้ง แกงง่ายๆ แต่จะอร่อยหรือไม่อร่อยนั้นต้องปรุงกัน แกงส้มผักบุ้งไม่ยาก แค่ตำเครื่องแกง เครื่องแกงก็มี พริกแห้ง หัวหอม หัวกระเทียม กระชาย ผิวมะกรูด กะปิ แล้วก็ตำหรือปั่น ปั่นเร็ว ปั่นเลย แล้วก็ใส่เนื้อปลา อันนี้จะเป็นเนื้อปลาทู ใส่เนื้อปลาทูสักสองตัว แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็น้ำส้มมะขาม พอน้ำเดือดก็ใส่พริกแกง พริกแกงส้มลงไป พอพริกแกงส้มเดือด <coughs> ก็ใส่ผักลงไป ผักอะไรก็ได้ ที่เราชอบ แต่นี่ใส่ผักบุ้ง แล้วก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา แล้วก็น้ำส้มมะขาม พอเสร็จแล้วก็ชิมตามใจแล้วเอาจะเปรี้ยวหรือเราจะเอาเค็ม แต่นี่กลางๆ เปรี้ยวนิดหน่อย รอจนเดือด พอเดือดแล้วก็ปิดไฟยกลง พร้อมรับประทาน